ยังวัยรุ่นอยู่ไหมลูกค้า ถ้ายังวัยรุ่นเหมือนกับการอ๋อไม่ใช่ ก็ต้องคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า Honda เอช อาร์ วี คันนี้ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน อยากดูกันไหมลูกค้าว่ารถไมล์สามหมื่นโล ขอย้ำนะวันนี้การได้ เอช อาร์ วี ไมล์สามหมื่นโลมาให้ดู แต่ขอบอกลูกค้านะ ขออนุญาตนะคะว่ายังไม่ได้ล้างแต่อยากมาโชว์ความสวยนี่เลยนะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปสุด อาร์ เอส ด้วยนะ นี่สำหรับใครที่กำลังหา Honda เอช อาร์ วี สีขาวตัวท็อปสุด มีนี่นี่นี่จ้า มีซันรูฟนะ บอกเลยว่าอย่าพลาดคันนี้เพราะว่าลูกค้าดูเลย ใหม่มากคันนี้นะคะ ใหม่เพียงแค่ สามหมื่น โล และเห็นหน้าจอไหมลูกค้า ใหญ่บิ๊กบึ้มมาก อันนี้ iPad มาตั้งไว้หรือเปล่าเนี่ย โอ้เขาเปลี่ยนเป็น Android ใหญ่จริงลูกค้า และให้ดูใหม่ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่ไมล์แท้ ไมล์แท้นะจ๊ะ ไมล์สามหมื่นโล และพอเป็นตัวท็อปสุดนะคะ มาพร้อมด้วยพวงมาลัย multifunction cruise control อ่ะ แล้วขอจิ้มตรงนี้หน่อย นั่นก็คือ Honda Lane Watch นั่นเองนี่ อุ๊ย เห็นไฟ Ambient Light ในรถไหมลูกค้า อุ๊ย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  นี่ เดี๋ยวการให้ดูแถวที่สองอ่ะ สวย เฮ้ย นี่เขาติดหมดเลยนะลูกค้า ข้างๆ โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ยังกับออพาดเลยจ้า มีไฟ Ambient Light นี่เลยสวยมาก แล้วเบาะใหม่มาก อ๋อ ที่สำคัญนี่เงยหน่อยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เห็นซันรูฟนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ แล้วฝาท้าย อ่า นี่เลยให้ดูสวยมากลูกค้า คันนี้นะบอกเลยว่าภายใน ห้า ที่นั่งนะคะ Honda เอช อาร์ วี ใครกำลังหาอยู่ อยากได้ตัวท็อปสุดไมล์น้อย สวยเนอะเลขทะเบียนอ๋อนี่สวยทั้งภายในภายนอกเลยอะคันนี้ โชว์ดีกว่า อุ๊ย โชว์อะไรดี book service ไหมอ๋อเดี๋ยวจะหาว่าคันนี้สวยแค่รถแต่ประวัติไม่สวยไม่ใช่นะจ๊ะนี่ คู่มือมีครบนะลูกค้า แล้วก็ Honda นะคะ นี่ Honda เอช อาร์ วี นะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าจะเอ๊ะ คุณการรุ่นไหน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่จ้าหูดูแลศูนย์ไม่พัก อันนี้รถไมล์สามหมื่นนะลูกค้าไม่ใช่ไมล์หลักแสนนะ เห็นเข้าอย่างนี้ลูกค้านับนี่นึกว่าหลักแสน เขาเข้าแบบโหทุก สามพัน โลอะสามสี่พันโลอะและล่าสุดนะลูกค้าเดือน สาม ปี สองห้า เพิ่งจะเข้าเดือนมีนานี้เอง ดูแลดีเวอร์โอ้ดูแลดียิ่งกว่าแฟนอีกอะ <laughs> ไม่ใช่ และเดี๋ยวการเปิดฝากระโปรงให้ดูไหมลูกค้าจะได้ดูเลยว่าคันนี้สวยยังไง แล้วพอเป็นตัว อาร์ เอส นะลูกค้า คือด้วยชุดแต่งเนาะจะแบบว่าสวยเลยเนาะคันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนใครได้ไปโชคดีมากนะ แล้วนี่คือยังไม่ได้ล้างนะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าจะบอกเอ้ยคุณการทำไมมันดูแบบว่าเคอะเคอะยังไม่ไอ้นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ นี่ โอ้โห เฮ้ยห้องเครื่องใหม่กิฟนี่ ไม่มีน็อตนะอ๋อไม่ใช่น็อตไม่มีขยับนะลูกค้าไม่ใช่ไม่มีน็อตนี่รูกลมๆอะไรทุกตัวยังอยู่ทุกจุดนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าถ้าใครอยากได้รถสวยไมล์น้อยนะ คันนี้จะพลาดหรอ พลาดได้เหรอลูกค้า การยังอึ้งเลยอะ่ะ เพราะวันนี้นะ การได้มาแล้วเอาใจสายวัยรุ่นวัยทำงานนะ วันนี้บอกเลย ไมล์เพียงแค่สามหมื่นโลเท่านั้นเอาจัดมาให้เลย และราคาการบอกเลย ติดเลขหกอ่าใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าการขอล้างก่อนเดี๋ยวจะมาทำคลิปฉบับเต็มให้ดูนะคะ แต่วันนี้ถ้าใครอยากได้บอกหามานานแล้วคุณการ Honda HR-V ไมล์น้อยสีขาวมีซันรูฟอยากได้มานานแล้ววันนี้ต้องจัดทักมาใน inbox อย่าให้พลาดอย่าให้หลุดมือไปนะ